สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม เช้านี้สิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งลอบนะครับ ผมใส่ลอบ เสือนอนกินไว้หนองหิมปลานะครับผมใส่ไว้สี่หลังพี่น้อง คาพอได้อยู่ได้กินเนาะก็มื้อนี้สิมาเบิ่งนะครับผมหลังจากก่อนหน้านี้เฮามาเคยมาเบิ่งแล้วรอบนึงนะครับผม มาเบิ่งตอนนั้นได้ปลาคอตัวนึงแล้วก็มีปลาโดนำนะครับผม มื้อนี้เฮาสิมาเลาะเบิ่งอีกรอบว่าสิเป็นจังไดเนาะ <laughs> ว่าสิได้ต้นได้โตบ่นะครับพี่น้องก็ใส่ไว้ ไม้นี่ คนก็มาเลาะดูอยู่เลยครับพี่น้องตั้งเทื่อ <laughs> คนก็มายามให้ก็มีบ่จักละเพราะว่า คนวนอยู่เลาะนี่เนาะครับพระเจ้าก็มาหาอยู่หากินเนาะ มันก็สิ สะดุดตาคันปลาดินก็ <laughs> เรียบร้อย เพราะว่า ผมเฮ็ดไว้มันเด่นชัดนะครับผมเพราะว่าปกติอะสิเอา บ่ให้คนเห็นนะครับแต่ว่านี่เฮาสิเอาเหอะปกไว้เพราะว่ามันมีงวกมีคุ้ยมันสิลงไปเหยียบ ก็ต้องหาแนวปกไว้ก็สิเห็นว่ามี ลอบมีหยังใส่ไว้นะครับผมไปครับผม ไปเลาะเบิ่งนำกันครับผมว่าสิ มีปลาบ่ครับผม ไปครับ มากับสมุนคือเก่า ว้ายสมุน สมุนสมุน นะครับพี่น้อง อันนี้เขาเอื่นห้อย ห้อยนกห้อย นกเต็มเลย นกนี่เป็นแนวที่ เอาง่ายที่สุดเลยครับพี่น้อง ดักง่ายที่สุดแต่ว่า มันเห็นตั้งเทือกับสิให้พี่น้อง ถ่ายให้พี่น้องเห็นบ่ได้นะครับมันเป็น กฎหมายคุ้มครองอยู่ แต่ว่าวิธีดักนกนี่ง่ายโพดครับ เห็นเห็นห้อยได้โตรด ห้อยไก่ปลาก็มี มันคืออยู่คือเก่าเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ อยู่คือเก่าเด้เนี่ย เออ โอ้ย อยู่คือเก่าตัวเนี่ย เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เนี่ยหลังนี้ก็ บ่คือเก่าแหละพี่น้อง ใช้มันยกก้นมันเบิ่ง อยู่ไม่เหมือนเดิม เดี๋ยวผมใหญ่หมองใส่ก่อนพี่น้อง ใส่ลงไปในในหมดละคนจังบ่เห็น ง่ายง่ายง่ายพี่น้องง่าย ง่ายหมอง่ายหมอ ใส่ในในเลย ใส่แบบเขามาหยากจักหน่อยครับ คนจังเบิ่งยากเนี่ย <laughs> ลองเบิ่งครับเนี่ย มันเป็นควางอยู่เนี่ยผมใส่ไปเนี่ย ห้อยนกเต็มเลย นี่ โอ้ย คือบ่ล่ะพี่น้องมันนี่ <laughs> เออ บ่มีโตเลย อยู่บ่คือเก่า เออ เปิดใหม่ๆก่อนพี่น้อง มีโตบ่แล้ว พี่น้องเอ้ย มันบ่คือเก่าเป็นแนวนี่พี่น้องแล้วเอ้า โอ้โห มีโตอยู่พี่น้องนี่ โอ้ย เบิ่งเลยครับ ซักอมล่อมอยู่นี่ นี่ครับผมพี่น้องคอ ข้าอยู่ในนี่ <laughs> รอบของห้างเขา โอ้ได้การนี่ครับผม เดี๋ยวหมุงนี่น้ำมันเริ่มบกแล้ว แต่ว่าห้อยมีห้อยมัดบกคือเก่าเลยพี่น้อง เออวะ <laughs> ดีนะยังมีมีปลาเขามาถืออยู่นี่ เอา ถือว่าแบ่งกันกินครับพี่น้องอันนี้เขายังได้อยู่มาตัวหนึ่ง หลังสุดท้ายพอดี <laughs> หลังสุดท้ายพอดีพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะพังจนบ่ฮู้ว่าสิพังจังไดแล้ว อ๋อ พังคักพังเนี่ยพังอีหยังล่ะ ปลาจนคา แอกแหลกเลย นี่ครับผม ใส่ก็คือว่า <laughs> รอบนี้คือถิ่มเลยนะครับเนี่ย มันสุดอีหลี โอ้โหว่าว่า กันนะ ตรงงามอยู่ครับผม อือหือ ฟาดหนาคน ต้ม เดี๋ยวมาเตรียมหนึ่งเดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวสิยับสิยับไม่ครับพี่น้องหลังนี่เพราะว่า ไก่ ไก่ ไก่คนเห็นปวด มีห้อยมัดอยู่เด้บ่คือเก่า แต่ว่าก็ยังมีปลาเขามาอยู่แสดงว่าหอมมีปลาแล่นดีด้วย พังไปแล้ว เขามาเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วเนี่ย พังๆแบบนี้ หมุนก็มาแนวใด เออ ทางใดล่ะ หมุนมันเลย ฮะ น้ำไผ่ครับ ลอยแล้วครับผม นี่ครับผมใส่พี่น้องในบึงผมคล้องมาตะปุดเลย คล้องมาเลย กะว่าให้ปลาหมุนมากครับแล่นมา เอา นี่ครับผม ปลาหลอบกะโตไข่อยู่ครับพี่น้องพอดีต้มเลยพอดีต้มพอดีแกง ซีหลังในตัวหนึ่งครับพี่น้อง นี่แหละครับผม ผลงานเท่าเนาะมื้อนี้พี่น้อง ตัวหนึ่ง ได้การอยู่ครับ ใส่ไปสี่หลัง ก็ พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้อครับพี่น้องใส่ลอบเสือนอนกินเนาะ พอได้อยู่ได้กินอยู่ผมก็แบบว่าใส่ หาอยู่หากินนำมื้อนี้แหละครับผมใส่บ่หลายใส่พอได้กับข้าวมื้อใดบ่มีกับข้าวก็มาเลาะเบิ่งนะครับผมก็พอได้ต้มได้ป่นอยู่ครับผม ก็สิมีฮอยคนมา ยามซอยครับพี่น้อง ลางเทื่อผมก็เห็นอยู่เดะแต่ว่าก็บ่ว่าหยังเพิ่นดอกครับว่า จอบๆเบิ่ง <laughs> เออถือว่าปันกันกินนะครับผมเพิ่นก็สิหาบ่ได้ตัวเพิ่นเห็นมันก็เลยแบ่งเอาแต่ว่า อันเอาของผมอะใส่คืนคือเก่าครับผมบ่เป็นหยังครับบ่ว่ากันใส่ไปคืนไปคือเก่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดไอ้แนวหากินกันพังก็พอ <laughs> ครับผมนี่แหละครับผมเป็นวิธีแบบบ้านๆนะครับผม ก็จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าล่ะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับที่สำคัญอย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปคลิปต่อไปสิมีหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ